ไปไลฟ์กับแฟนโหไล่เลยดิ ก็ไปบอกให้เขามาไลฟ์ในนี้ดิ ไปบอกดิไป ไปตามมาดิ ตามมาที กำลังมีคนส่องใคร ใครมาส่อง ใครมาส่องเรา ใครบังอาจมาส่องเรา ใครมันบังอาจ มาส่อง วันนี้เป็นเบฟมีน ขอโทษนะคะ เองจำหัวนี้ได้
จำได้
พี่อุ้ม
หยุดเถอะ
เอง inter fan เราเยอะมากนะ
แน่นอน
ทอมแอนเจอรี่
แน่นอนอยู่ละ
นี่นี่เพิ่งรู้วันนี้นะว่าเขาหมายถึงเราเป็นทอมแอนเจอรี่อ่ะ
เอาแล้วเอ็งคิดว่าอะไรอ่ะ
คือตอนแรกก็แบบอะไรวะทอมแอนเจอรี่เจอรี่แล้วก็แบบถามว่ามันคืออะไร เขาก็มาบอกกันเขาบอกว่าแบบ inter fan บอกว่าเนี่ยเป็นเจอรี่ส่วนเองเป็นทอม
มันคือแมว
เออ
เอาไอ้นี่ให้ดู
later later I love you love you too แป๊บหนึ่ง รอได้ไหมขอไปหยิบก่อน
ได้ หมีชื่ออะไรชื่อน้องควายป่าเผือก
ให้
เขาถามว่าหมีข้าชื่ออะไรข้าบอกชื่อน้องควายป่าเผือก
เองชื่อกะทิค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวค่ะชื่ออะไร
ไส้กรอก เอาเรื่องจริงชื่อไส้กรอก
มันไส้กรอกตรงไหนเนี่ยก็เห็นอยู่ว่าสีชมพูนม
ไส้กรอกนมไง
นั่น อ๋อไส้กรอกชมพูอะนะ
ใช่
เองของข้าหอมมาก
กลิ่นมึงหายไปไหนเนี่ย
ของข้าเองตรงตูดมันเยอะจริงด้วยอ่ะ เหมือนกลิ่นมาอัดอยู่ตรงเนี้ย
กลิ่นอาจจะอยู่ตรงตีนมากกว่า
ของข้าอยู่ตรงตูดเยอะอ่ะ ตุ๊กตาหมีเหมือนกันใช่ที่มาเดียวกัน
ไม่เหมือนนะหน้าตาก็ไม่เหมือนกัน
ของข้าน่ารักกว่า
ไม่จริงของเองเหมือนกับไอ้หมูควาย
ของเองอ่ะเหมือนแบบตุ๊กตาหมีแบบอะไรก็ไม่รู้กุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำของข้าน่ารักถูกต้อง
ไม่พูด เป็นคนซื้อร้องไห้เลยเขาน่ารักดูเช็ดปากก่อนไปกินอะไรมานะ
เออของข้ารอยยิ้มมันแบบมันมีแต่แต่ความจริงใจอ่ะ
ดูปลอมมากกว่า
ของเองดูปลอมค่ะ
ยิ้มแบบตาแข็ง
ของข้าแบบตาแบ๊ว
ของเองทำได้อะ ของข้าทำได้
ของเองทำอย่างเงี้ย ไอ้ดูดิของเองทำหน้าอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย ของเองทำได้อะ
ของเองตาเล็กเกินไปไม่น่ารัก ของข้าตาโตแบ๊วเหมียว เองเดี๋ยวข้าจะไปหาซื้อแบบิกที่เป็นทอม
ทำไมแหมเลย
จะเอามาตั้งคู่กับเจอรี่
เฮ้อ
ขอตังค์หน่อยครึ่งหนึ่ง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร <laughs> คืออะไร เขาจะซื้อของเล่นไปเพื่ออะไรวะไร้สาระมากนะ
มันน่ารัก เองไม่ได้มองเองไม่ชอบเหรอข้าชอบอ่ะ
ไม่พรุ่งนี้จะชวนไปดูไอ้นี่เป็นเพื่อนหน่อย นาฬิกา
นี่ขอบคุณนะที่จะซื้อให้
นั่งพักก่อน
ได้แน่
ได้แน่อะไร
นาฬิกา
มันอาจจะไม่มีรุ่นที่อยากได้ก็ได้
มันมีแหละแต่อาจจะ feel แบบต้องรอปะ
รอเหรอไม่ต้องรอแล้วนะเพราะว่ามันไม่ได้ซื้อในช็อปซื้อที่ร้านที่เขาแบบ
อืม
ปล่อย นาฬิกา
second hand
อืม
อืม
เพราะถ้าซื้อที่ช็อปไม่มีทางได้อยู่ละ
เออยากอ่ะ เชื่ออยู่
ยังไม่ ยังไม่ทันมีเลยบอกเลย
ตอนนั้นเองไม่ได้เลี้ยงข้าวนี่เลยนะ
อะไร
พรุ่งนี้เองต้องเลี้ยงข้าวข้า
กินอะไรอ่ะ
ขอคิดก่อน มีเวลาคิดอยู่ เอ้า เล่าหมดไม่ได้แต่เองปกป้องข้าสุด
อะไร ตอนไหน
ๆอยู่ในกอง
เรื่องอะไร
ก็คนนั้นไง <laughs> ก็ตอนนั้นที่เองแบบว่าห่วงมาก
ว่า
ทุกคนรู้ไว้ด้วยนะว่ามีนห่วงอุ้มมากตอนอยู่ในกองรู้ไว้แค่นี้
อย่ามายุ่งไม่ต้องพูดแบบนี้
โอ้ยขอดูขนตาออกก่อน ยอมรับไปเหอะไม่เห็นเรื่องไม่ใช่เรื่องน่าอายห่วงก็คือห่วง
ไม่ใช่
โถไม่ห่วงอะไรออกรับหน้าแทนขนาดนั้น
บุบไปเลยปากอะ
จับหูรอฟังไม่บอกแค่นี้ ว่ามีนห่วงอุ้มมากจบ
ไม่ต้องพูดแล้ว
<laughs> เขาห่วงค่ะ
<laughs> ยุ่งหยุดพูด
อ่ะหยุดแล้วหยุดแล้วก็เรื่องจริงอ่ะก็เล่าแค่นี้ไงเล่าให้ฟังแค่นี้ไม่ไม่ <laughs> มีไล่ขิงไม่ได้ขิงอันนี้พูดความจริงล้วนๆเม้นนอนไม่หลับ
เขาบอกรอฟังฟังเลยได้ฟังเลยบอก
พวกเองหัวใจกระสับกระส่ายแน่ๆทีเนี้ยโอ้ยขอบคุณค่ะพี่จ๋อ
ไอ้พวกนี้รอฟังกันละ
<laughs> ก็นี่ไงเปิดให้รู้ไว้แค่ว่าเขาห่วงข้ามาก
หยุดเถอะต่อไปละ อืม
อืมแล้วจะอมทำไมยิ้มอ่ะ
ไม่เอามันออก
เออเองนี่ไม่โอเคนะมีคนมาพิมพ์อะไรอ่ะมีนฝ้ายอะไรไม่โอเค
พักก่อนพักก่อน
อย่ามาเล่นอย่างนี้ไม่ชอบ
อืม
ค่ายยิงหมดนะทุกเรือเขาบอกก่อนถ้าไม่สนด้วย
เขาบอกว่ามีหลิวโคตรไวรัลไวรัลสู้คลิปนั้นได้เปล่ายี่สิบล้านอะ
นี่ภูมิใจก็ภูมิใจในตัวเองมากมากอดทีดิมากอดทีดิถูกต้องเลยอ่ะพังทุกเรือ
เอาดิอะ
ยังน่ารักจังวะเนี่ย
ปวดเกินเลย
ถูกต้องเลยอ่ะนั่นใครคิดจะทำอะไรคิดดีๆคิดดีๆคิดอีกรอบคิดดีๆพังทุกมีน
อะไรอะ
ยิงหมดเด้อบอกก่อนนะ
ไวรัลเพราะเองสับศอกไม่ได้สับสับอะไรเลย
ไม่พอใจก็พูดพูดดิพูดเหมือนที่พูดอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอะไร
<laughs>
ไม่เป็นไรอะไร
ไม่ต้องพูดก็ได้
พูดเลยอยากฟัง
พักก่อนเดี๋ยวสะดุ้งกันทั้งหมด
อมดอกพิกุลเอาไว้เหรอกลัวร่วงเหรอเขาถามว่าสรุปงอนกันจริงเหรอจริง
อืมเรื่อยไม่เคยงอนเลยแต่เองงอนอยู่
อย่าหลบตาพูด
ข้าไม่เคยงอนแต่เองงอน
เองก็งอน
เมื่อไหร่
เองงอนตอนนั้นเลย
ตอนไหน
ถ้างอนทีหลัง
เฮ้ยอย่ามาทำเป็นพลิกเกมไปไหนเลย
ยังไม่ได้พลิกมะเขือ
มะเขือเกี่ยวอะไรงงไม่ได้คุย topic เรื่องผัก
ทำไม
เองเห็นคลิปเบบเต้นหลังเวทียังเห็นแล้ว
นี่ซึ้งเลยดิ รู้ป่าวว่าตอนข้าตะโกนร้องเพลงด้วยอ่ะตอนแรกข้าจะบอกพี่ว่าให้ให้เปิดไมค์ได้ไหมเพื่อจะช่วย
ก็ควรทำอะไรแบบนั้นมากกว่ายืนเต้นอ่ะ
อะไรนะ
เองก็น่าจะร้องไปเลย
เองก็ข้ามันมืดอะข้าไม่รู้ว่าพี่เขาอยู่ตรงไหนข้าจะให้เขาเปิดไมค์ให้แล้วแต่ข้าก็เลยเต้นแทนแต่ข้าก็แหกปากอยู่นะ
อืมคนเขาได้ยินแต่เสียงข้าไงในไมค์อ่ะ <laughs> เองจะแหกเพื่อ
หัดยินดีหัดซึ้งใส่กันบ้าง
ไม่
แล้วแต่เหอะต่อไปกูจะนั่งพับเพียบเลยอะแบบเออ
นินร้อง